สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับห้องน้ำนั่นก็คือถังแซดนะถังแซดอันนี้ผมใช้อยู่ที่2ถังนะครับโดยการคำนวณนะครับก็คือ3ห้อง1ถังโดยประมาณนะครับห้องน้ำของเราเนี่ยนะครับก็คือเป็นการต่อเติมจากตัวอาคารไปซึ่งเป็นด้านหลังของตัวอาคารนี้นะครับก็คือมีความยาวทั้งหมด11เมตรนะครับแล้วก็ลึกอยู่ที่2เมตร70ห้องน้ำเนี่ยเราจะแบ่งซอยย่อยเป็นทั้งหมด6ห้องนะครับเป็นห้องสำหรับขับถ่ายแล้วก็จะมีอ่างล้างหน้าแล้วก็โถปัสสาวะนะถังแซดนี่ต้องเว้นออกมากี่เท่าไหร่
เมตร 5 เซนครับ
เมตร5เซน
ครับ
เอ้ย
ระยะห่างปลอดภัยครับ
ปลอดภัยอย่างเมตรเดียวได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
เมตรเดียวก็ได้แต่เอาปลอดภัยตัวเองคือเมตร5เซน
ครับ ครับ
แต่บริษัทบอกขอสักเมตรหนึ่งเพราะ1เมตร5เซนเดี๋ยวมันจะอยู่ไกลไปเดี๋ยวรับน้ำหนักไม่ได้ ได้อยู่เนาะก็ปรับประยุกต์กันไป
ได้ครับ ครับ
70เซนได้ไหมห่างจากถังแซดมา70เซนได้ไหม
ไม่ได้ครับ ไม่ปลอดภัยครับ
ไม่ปลอดภัยเลยเหรอ
ครับ
สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่กับรายการ Office Tour คลิปนี้ผมจะพามาดูนะครับวิธีการลงเสาเข็มไมโครไพล์สำหรับการทำห้องน้ำการสร้างห้องน้ำพนักงานซึ่งแบบแปลนอยู่ในมือผมแล้วนะครับแบบแปลนก็คือจะมีห้องน้ำพนักงานนะครับก็คือเป็นห้องใหญ่เลยขนาด11เมตรนะครับคูณกับ 2.7 เมตรโดยประมาณนะครับโดยมีห้องสำหรับนั่งชักโครกเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5 6 6 ห้องด้วยกันแล้วก็มีอ่างล้างหน้าแล้วก็มีโถปัสสาวะจะเป็นห้องน้ำรวมชายหญิงนะครับทำคล้ายๆกับในห้างเลยนะครับอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูตามมาครับตอนนี้นะครับผมมายืนอยู่บริเวณถังแซดนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับห้องน้ำนั่นก็คือถังแซดนะถังแซดอันนี้ผมใช้อยู่ที่2ถังนะครับโดยการคำนวณนะครับก็คือ3ห้อง1ถังโดยประมาณนะครับตรงนี้ผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ผมปรึกษานะครับผู้จำหน่ายนะครับถังแซดนะครับว่าปริมาณเนี่ยควรใช้กี่ลิตรแล้วก็สามารถ ใช้ได้กี่ห้องนะแต่สำหรับใครที่อยากต่อเติมห้องน้ำ ถ้าเป็นห้องน้ำแบบข้างบ้านหรือห้องน้ำแบบห้องน้ำเมดห้องน้ำแม่บ้านนะครับแนะนำใช้ 1,000 ลิตรก็พอแล้วไม่ต้อง 1,600 นะครับแต่ 1,600 ลิตรเนี่ยนะครับผมใช้สำหรับห้องน้ำที่เป็นห้องเล็กๆแล้วก็อุจจาระอย่างเดียวนะครับไม่ได้แบบว่าอาบน้ำอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับก็อยู่ที่ 1,600 ลิตรนะครับอันนี้ผมใช้ยี่ห้อ DOS เลยนะครับต้องบอกว่ายี่ห้อนี้ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะก็คือมีความเชื่อมั่นแล้วกันนะครับใช้ของเขาอยู่เป็นประจำแล้วก็งานมีคุณภาพอ่ะเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่าจะทำอะไรบ้างแล้วก็ถังแซดเนี่ยจะต้องลงเสาเข็มไหมตามมาดูครับตรงนี้คือแบบแปลนนะครับเราใช้กระดาษ A3 กระดาษหน้าใหญ่เลยเนาะ ห้องน้ำของเราเนี่ยนะครับก็คือเป็นการต่อเติมจากตัวอาคารไป ซึ่งเป็นด้านหลังของตัวอาคารนี้นะครับ ก็คือมีความยาวทั้งหมด 11 เมตรนะครับ แล้วก็ลึกอยู่ที่2เมตร70 ห้องน้ำเนี่ยเราจะแบ่งซอยย่อยเป็นทั้งหมด 6 ห้องนะครับ เป็นห้องสำหรับขับถ่าย แล้วก็จะมีอ่างล้างหน้าแล้วก็โถปัสสาวะนะ ซึ่งตรงเนี้ย คนออกแบบเนี่ยออกแบบให้อ่างล้างหน้าตรงกับโถปัสสาวะ ซึ่งผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะทำการปรับตรงนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นแปลนต่อเติมห้องน้ำนะครับ และต้องบอกว่าตรงนี้เราทำเป็น title block นะ ซึ่งมีรายละเอียดหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ มี slope ด้วย slope ไปทางไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้คือแปลนหลังคา นะครับ ก็จะมีหลายแปลนนะครับที่ใช้สำหรับ ในงานเนาะ แปลนหลังคา อันนี้แปลนโครงสร้างหลังคา นะครับ นี่ slope ไปด้านหลัง นะครับ แปลนโครงสร้างหลังคา อันนี้แปลนเสาเข็ม นี่เลยวันนี้เรามาที่เสาเข็มเนาะ ต้องบอกว่า ด้วยความยาว 11 เมตรเนี่ย เราใช้เสาเข็มทั้งหมด 8 ต้นนะครับ 11 คูณ 2.7 นะครับ แต่อันนี้เราลดไป 10 เซนแล้วเหลือ 2.6 นะครับ ใช้ทั้งหมด 8 ต้นก็คือลงเป็นคู่นะครับ 4 แถว ระยะห่างระหว่างต้นเนี่ย ตรงนี้ไม่เกิน 4 เมตรนะครับ ตามหลักที่ผมใช้ในงานต่อเติมทั่วไปเลย ต่อเติมให้ลูกค้าหรือต่อเติมให้ของตัวเองเนี่ย ก็ทำสเปคเดียวกันทำแบบเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่า ของลูกค้าจะด้อยกว่าของผมจะดีกว่าไม่มีนะครับ เราใช้มาตรฐานเดียวกันหมดนะสำหรับบ้านลูกค้าท่านใดที่ต่อเติม 11 เมตร คูณ 2 เมตร หรือคูณ 3 เมตรเนี่ยผมใช้เสาเข็มเท่ากันหมดนะครับ ตรงนี้ใช้เป็น ไอ18 ไมโครไพล์นะครับ ส่วนตรงนี้คุณผู้ชมแปลนเสาเข็มตรงนี้จำเอาไว้ให้ดีๆ ผมจะทำการลงถังแซดนะครับ ไว้ตรงกลางตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมจะลงถังแซดเนี่ย1ต้น นะครับสำหรับ รับถังแซดนะ ก็คือใช้ ไอ18 1 ต้นนะครับ แล้วก็ทำ footing ขนาดใหญ่ footing ก็คือขนาด 60 คูณ 60 ซึ่งสามารถรับก้นถังแซดได้เลยนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคุณผู้ชม ในการทำ footing 60 แล้วเนี่ยผมจะทำฐานแผ่ออกมาอีกทำฐานแผ่ออกมาให้กว้างขึ้น เพื่อที่จะให้รับก้นถังแซดก็คือประมาณ 1 เมตรคูณ 1 เมตร โดยประมาณนะครับ ลงตรงกลางเลยตรงนี้นะครับ ซึ่งด้านหลังตรงนี้จะเป็นท่อระบายน้ำนะครับ ท่อระบายน้ำเป็นท่อใยหินอยู่ด้านหลังนี้ แต่ถังแซดจะอยู่ตรงนี้ เวลาอุจจาระเสร็จ ท่อห้องน้ำก็จะมาลงถังแซดแล้วก็จะปล่อยออก บ่อพักอยู่ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแปลนพื้นนะครับ แปลนคานพื้น เสาเข็มจะอยู่มุมนี้นะครับ มุมนี้ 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 แปลนคานพื้นแล้วก็ต้องวิ่งผ่านหัวเสาเข็มทุกต้น วิ่งคานซอยทุกอัน นะครับประมาณนี้นะ โอเค ตรงนี้ เป็นรูปตัด A รูปตัดก็คือตรงนี้เป็นประตูเข้าห้องน้ำประตูเข้าห้องน้ำตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็จะ มี รูป ตัดบีนะครับเป็นด้านข้างนะครับที่มองเข้าไปจะเห็นประมาณนี้นะครับก็คือมีอ่างล้างหน้ากับโถฉี่แต่โถฉี่เนี่ยผมจะย้ายด้านนะจะให้ไม่ให้มันตรงกันนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ไปดูแปลนแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าเราลงเสาเข็มเนี่ยตามแปลนนี้หรือเปล่าไปตรวจงานกันดีกว่าตามมาครับ อ่ะโมดเป็นไงเดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย นี่บุกเบิกกับผมมาตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับก็บอกว่าไปงมกันนะครับไปงมกันว่าอันไหนถูกอันไหนผิดตอนแรกๆก็คือไม่เซียนคือเราไปเจอท่อใยหินท่อน้ำทิ้งบ่อพักถังแซดบ่อดักไขมันเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ เป็นไงทุกวันนี้เซียนหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
ถังแซดนี่ต้องเว้นออกมากี่เท่าไหร่
เมตร 5 เซนครับ
เมตร 5 เซน
ครับ
เฮ้ย
ระยะห่างปลอดภัยครับ
ปลอดภัยอย่างเมตรเดียวได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
เมตรเดียวก็ได้แต่เอาปลอดภัยตัวเองคือเมตร
ครับ
5 เซน
ครับ
แต่บริษัทบอกขอสักเมตรหนึ่งเพราะ1 เมตร 5 เซนเดี๋ยวมันจะอยู่ไกลไปเดี๋ยวรับน้ำหนักไม่ได้
ครับ
ได้อยู่เนาะก็ปรับประยุกต์กันไป
ได้ครับ ครับ
70 เซนได้ไหมห่างจากถังแซดว่า70 เซนได้ไหม
ไม่ได้ครับ ไม่ปลอดภัยครับ
ไม่ปลอดภัยเลยเหรอ แล้วถ้าแบบตอกอยู่ไปเจอสีฟ้าๆเนี่ยมันคืออะไรสีฟ้าๆใต้ดินเนี่ย
ท่อปลาครับ
<laughs> แต่ก่อนนี่แตกประจำ
ครับ
เดี๋ยวนี้มีไหม
มีครับ เป็นบางที่ครับ
เป็นบางที่
ครับ
เอาว่าตอก10 หลังนี่ทำแตกกี่หลัง
สองหลังครับ
2 หลัง <laughs> นี่บอกออกอากาศไปคุณลูกค้าอาจจะไม่ไว้วางใจแต่ผมบอกให้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยมันต้องบังคับแตกถามว่าถ้าไม่บังคับแตกเนี่ยโครงสร้างรับน้ำหนักไม่ได้นะ คือบางทีเนี่ยเราจะต้องบอกคุณลูกค้าเลยว่าตรงนี้ขอตอกให้มันแตกแล้วเดี๋ยวเราไปแก้งานให้ก็คือทำท่อหลบเสาเข็ม
ครับ
ดีกว่าเอาเสาเข็มไปหลบท่อ
ครับ
ถ้าเอาเสาเข็มไปหลบท่อเป็นไงมด
รับน้ำหนักไม่ได้ครับ
รับน้ำหนักไม่ได้ดังนั้น ระหว่างที่เอาเสาเข็มไปหลบท่อแล้วทำเสร็จ ผ่านไปปีหนึ่งบ้านทรุดตัวเนี่ยกับแก้งานท่อให้ลูกค้าใหม่เลือกอะไร
แก้งานท่อดีกว่าครับ
แก้งานท่อดีกว่าเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือต้องบอกว่า โมดเนี่ยก็คือทำมานานแล้วนะครับทำให้กับผมมานี่ต้องบอกว่าถึง100 หลังหรือยัง
เจริญแล้วครับ
เกินแล้ว
เกินแล้วครับ
เกิน100 หลังแล้วนะครับตอกนี่ต้องบอกว่าเป็นพันหลักพันหลักหมื่นต้นแล้วเนาะ วันนี้มาตอกให้กับ งานต่อเติมห้องน้ำนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปตอกให้กับที่บ้านผมไปตอกที่บ้านผมนี่ทำอะไรนะ
ไอ้สระว่ายน้ำครับ
สระว่ายน้ำตอกทั้งหมดกี่ต้นที่บ้านผมเนี่ย
34 ต้นครับ
34 ต้นใช้เสาเข็มทั้งหมดกี่ท่อน
พัน
บอกว่ามึงถามแบบนี้กูจะรู้ไหมเนี่ย
ต้นละ11 ท่อนครับ
ต้นละ11 ท่อน34 คูณ 11เอาเองแล้วกันนะ
ครับ
เกือบ400อ่ะ โอ้โหแบบกองเสาเข็มนี่มาคือมาเลยเนาะ
ครับ
โอเคทีนี้ในระหว่างนี้พี่ขอมาตรวจงานหน่อย
ครับ
มาตรวจงานกันดีกว่า ต้นนี้ รับน้ำหนักอะไร
ไอ18ครับ รับทั้งแซกครับ
รับถังแซด
ครับ
คือถังแซดจะอยู่ตรงนี้เลย
ครับ
ดังนั้นถังแซดจะวางบนเข็มนี้ใช่ไหมครับแต่เข็มนี้จะต้องขุดลงไป
ครับ คุณลงไปอีกครับ
ขุดลงไปประมาณ2 เมตรอะเนาะ
ครับ
แล้วก็ตัดเข็มทิ้ง
ครับแล้วก็เทลินครับ
นะครับ แล้วก็เทลีน
ครับ
ทีนี้ทำไมเราจะ ตอกขึ้นมาเกินเยอะจังแล้วไม่เสียดายเหรอตัดทิ้งอะทำไมเราต้องตอกขึ้นมาให้มันเกินอะ
ก็ต้องได้บัวครับ
ได้โบผูกผม
ครับ
เฮ้ย
ไอ้บัวนั่นนะครับ
โบอะไรอะ
บัวเขาครับ
โบเขาไม่ใช่โบเรา <laughs> โบเขาก็คือการตอกแล้วก็ตี last 10 โบก็คือ10 ครั้งสุดท้ายแล้วก็ขีดใช่ไหมไม่เกิน1 เซนที่เรากำหนดกันโดยใช้น้ำหนักตุ้มเนี่ยอันเนี้ยอยู่ที่ตัน2ใช่ไหม
ครับ
ยกตุ้มเท่าไหร่ยกตุ้ม
ไอ18ยก20สูง20ครับ
ตุ้มเนี่ยก็คือยกนะครับเวลาตีเนี่ยยกขึ้นไปห่างจากไอ้ปลายหัวเข็มตรงเนี้ย20 เซนไม่เกินนะอ้าวโมดเคยลักไก่ยกสัก40ไหม
ไม่เคยครับ
เอ้ยถามว่าทำไมยก40คุณผู้ชมรู้ไหมว่าโมดจะเสร็จงานเร็วยิ่งยกสูงเข็มมันยิ่งลงเร็วถูกไหม จบเร็วกลับบ้านเร็วเว้ยยกแม่ง50 เซนเลยตุ้มตุ้มตุ้มแต่ปัญหาถ้ายกสูงสูงอ่ะปัญหามันจะเป็นไง
เกิดมาตามหลังอะครับ ปัญหาครับ
เกิดอะไรล่ะ
เข็มจะไม่ได้ครับ
เข็มไม่ได้เอาบอกเขาเลยว่าเข็มมันจะแตกอ่ะนั่นแหละ
เข็มมันจะแตกเข็มไม่ได้โบด้วยครับ
เข็มไม่ได้โบเข็มจะแตกด้วย
ครับ
ต่อมาเข้าใจเรื่องโบเขาแล้วตรงนี้เราต้องตอกเพื่อเอาโบ
ครับ
แล้วเราขุดดินไปก็เดี๋ยวตัดทิ้งเอาเพื่อให้มันได้ลึกที่สุดถูกไหม
ครับ
ตรงนี้รับน้ำหนักถังแซดถูกไหมแล้วไหนโครงสร้างอ่ะเสาโครงสร้างอยู่ไหนหมด
นี่ครับ โครงสร้างครับ
นี่โครงสร้างคู่กันถูกไหมครับ
ครับ
โครงสร้างคู่กันตรงนี้ไม่เกิน4 เมตรถูกต้องแล้วด้านยาวล่ะมันเกิน4 เมตรไหมโมด
3 เมตร
อันไหนโครงสร้างอันนี้โครงสร้างไหมเนี่ย
มีถังครับ
อันนี้ถังแซดอีกเห็นไหมเมื่อกี้นะครับถ้าใครดูนะแปลนที่ผมเปิดให้นะครับผมบอกเลยว่าถังแซดอาจจะอยู่ตรงกลางระหว่างโครงสร้างเดี๋ยวเราจะวางถังแซดตรงนี้
ครับ
นะครับอันไหนโครงสร้างบ้าง
นี่ครับ
อันนี้ต้นนี้กับต้นนี้4 เมตรไหมลองดึงสิโมด ดึงสิครับดึงครับผมดึงมาเกิน4 เมตรไม่ผ่านนะ ได้เท่าไหร่
3 เมตร 80ครับ
3 เมตร 80นี่เลยไม่เกิน4 เมตรคุณผู้ชมเห็นไหมตรงนี้เนี่ยขออนุญาตนะเอาโมดเอาวางไว้ก่อน เนี่ยแนวตลับเมตรเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยใครเมื่อกี้ได้ดูแปลนพื้นแปลนคานนะตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาคานเนี่ยผ่านหัวเข็ม เราจะเอาคานผ่านหัวเข็มแล้วคานตัวนี้จะเป็นตัวรับน้ำหนักโครงสร้างทั้งหมดนะครับผ่านหัวเข็มไปเลยไม่งงนะทีนี้ระหว่างต้นนี้กับต้นนู้นก็เป็นโครงสร้างอีกใช่ไหมหมดสุดนู่นเลย เอาว่าไม่ต้องไปหรอกแค่นี้ก็คงเข้าใจแล้วนะครับถ้าใครไม่เข้าใจรีคลิปไปดูแปลนที่ผมถืออยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับทีนี้อยากจะฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับงานต่อเติมห้องน้ำเนี่ยผมแนะนำลงเสาเข็มไมโครไพล์จบกว่าเพราะห้องน้ำเนี่ยมันเป็นอะไรที่รับน้ำหนักเยอะพอสมควรเพราะว่าต้องปูกระเบื้องผนังอีกมีสุขภัณฑ์อีกมี อ่างน้ำอีกอะไรอีกโอ้โหเยอะแยะหมดลงไมโครไพล์ดีกว่าเนาะ แล้วก็ถังแซดแนะนำนะครับ บางคนบอกว่าอุ้ยไมโครไพล์มันแพงเดี๋ยวใช้เข็มหกเหลี่ยมก็ได้ถูกกว่าผมแนะนำเลยนะถ้าคุณตอกไมโครไพล์เป็นโครงสร้างแล้วเนี่ยแปะต้นแล้วเนี่ยคุณเอาถังแซดเนี่ยเป็นไมโครไพล์ไปเลยจบกว่ามันค่าเฉลี่ยเนี่ยคุณยิ่งตอกเยอะเนี่ยจำนวนต้นเยอะเนี่ย volume เยอะราคามันถูกลงขอส่วนลดกับบริษัทได้เลยนะครับโอเคใครอยากต่อเติมติดต่อบริษัทอะไร
แสงทองชอกันช่างครับ
เฮ้ยแสง <laughs> อะไรนะเอาลืมชื่อบริษัท <laughs> แสงทองการช่างเอา
แสงทองการช่างครับ
ข้างหลังข้างหลังหน่อย นี่เลยอันนี้เป็นเสื้อรุ่นเก่านะนานแล้วเสื้อนี้กี่ปีแล้ว3 ปีได้ยังเนี่ย
ได้ครับ
ได้อยู่เนาะ โอเค ติดต่อกันเข้ามานะครับ add ไลน์ได้เลย @stcon หรือโทรที่เบอร์ 088-1044-888 พบกันใหม่ในคลิปต่อไปหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กดแชร์ไปเยอะๆเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ